วะโคนันนิวส์ดิฉันเป็นสุดามาสีบุญคิดเอง ข่าวด่วนวันนี้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมประสบปัญหาน้ำนมดิบล้นตลาด และมีราคาที่ต่ำลง ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคนม ขาดรายได้เป็นจำนวนมาก ทางรัฐบาลกำลังแก้ไขปัญหานี้อยู่ค่ะ
เฮ้ย โทษ นมล้นตลาดเยอะขนาดนี้เลยอันเนี้ยเกษตรกรนี่ออกมาประท้วงกันเยอะมากเลยอะ ไม่ได้ละในฐานะเราเป็นนักเทคโนโลยีทางอาหารที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สาม เราต้องมีแนวทางในการแก้ปัญหาสิ ทางแรกเลยตอนแรกเปิด Google แป๊บ เฮ้ยนี่ไงวิธีทางแก้ปัญหา ในหลวงทรงคิดค้นวิธีการแก้ปัญหาวิธีเออ ปรากฏการณ์นมล้นตลาดออกไปแล้วโดยการเปลี่ยนไปให้เป็นนมผงซึ่งสามารถยืดอายุการเก็บแล้วก็เพิ่มมูลค่าได้ด้วย ซึ่งโรงนมผงแห่งแรกของประเทศไทยนี่คืออยู่ที่วังสวนจิตนั่นเองดีเลยเรากำลังอยู่ปีสามแล้วต่อไปเนี่ยเราจะกำลังต้องไปฝึกงาน เราเลือกที่นี่เลยแล้วกันสวนจิตรลดาเดี๋ยวขอปรึกษาเพื่อนแป๊บไป
เอ้ยว่าไงวะ
เฮ้ยเรา เราว่าเราจะไปฝึกงานที่สวนจิตอะไปว่าไง
ไปดิ
เฮ้ยไปเลยใช่ไหม
ไป
โอเคเราเขียนไปสมัครกันนะ
ไป
โอเค
ถึงแล้วเหรอวะ
เออถึงแล้ว
อ๋อ
เออใกล้เหมือนกันเนอะแปลกใจไหมใกล้มากเลย
เออ ไงต่อไปหาใครเนี่ย
เราก็ต้องไปหาพี่นี่ไงเมื่อกี้เราไปเจอพี่มิวมาพี่บอกว่าเราฝึกลงนมผง
อ๋อ
อืมเราไปลงนมผงเดินเดินเดินลงนมผง นี่ไงเจอพี่ คิว เอ
สวัสดีค่ะน้องๆ เป็น คิว เอ โรงงานนะคะ ส่วนพี่พี่ชื่อปื้ม
พี่ปื้มนี่หน้าคุ้นๆ เหมือนเหมือนนักข่าวเมื่อกี้เลย
เดี๋ยวรอน้องสาวๆอีกสี่คนมาก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังทีหลัง
โห นอกจากพวกผมแล้วยังมีสาวๆอีกสี่คนอีกแล้วฮะ อืมแจ่มเลยทีเดียว นี่เลยฮะสิ่งที่ผมคิดสิ่งแรกเลยฮะสำหรับเรื่องนี้ สิ่งแรกเลยเนี่ยสาวๆทั้งสี่คนนี่ต้องเป๊ะปังอลังเวอร์แน่นอนนะฮะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวรอซาวครับรอซาวสักแป๊บนะ มาแล้วฮะ
มาแล้วครับ นมผงส่งเข้าประกวด
บอกเลยว่าหน้านี้สวยทุกคน
เอาไว้ครับ ไซส์มินิครับนางแบบไซส์มินิ เป่าครับเป่า
โอเคฮะ เฮ้ย ไปว่าไง
เออลองไปถามชื่อก่อน
ถามชื่อก่อนนะ
มา
อาฟ้า ไปถามเลย
เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้องเอิงค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่รวมคนหน้าตาดีที่สุดเอาไว้
ใครอยู่เกษตรนี่ยิ้มเลยนะครับ
รู้เลย
เอาต่อไป
หาเพื่อน สวัสดีเธอชื่ออะไร
เปิ้ลจื่อลันเจ้ามาจากเจียงไฮ้
เป็นคนเหนือกับเจ้า
เจ้า
โอ้คนเหนือนี่งามงามเนอะ เอาเอาถามถามเพื่อนคนต่อไปดีกว่า เธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
เธอชื่ออะไรอ่ะ
เราเหรอเราเราเราชื่อแก้วจะพูดทำตามเขาทำไม ชื่อแก้วชื่อแก้วนี่เพื่อนเราชื่อไปชื่อไป
มาจากมหาลัยไหนอ่ะ
จากจุฬาเราจากจุฬาเพื่อนเราจากมหิดลอ่า แล้วเธออ่ะเธอมาเธอชื่ออะไร
เราชื่ออ้ายเรามาจากสงขลานครินทร์
ชื่อชื่ออ้าย
ชื่ออ้าย
ชื่ออ้าย
อ้าย
คนใต้เหมือนชื่อเหมือนคนเหนือเลยนะ ชื่อ อ่าโอเค
อ่า แก้วเป็นผู้ชายแท้ๆไหมอ่ะ
แค่ อันนี้ต้องขอขอเคลียร์ทุกคนที่นี่เลยนะฮะผมว่านี่อาจจะเป็นปัญหาอย่างหนึ่งเลยนะฮะนี่คือผมเป็นผู้ชายนะฮะแท้ๆแน่นอนนะฮะอย่าคิดเป็นอย่างอื่นนะครับผม โอเคเราเป็นผู้ชายแมนมาก
ไปไปอ่ะ
เราก็เป็นผู้ชาย
แล้วเธอเธออ่ะแนะนำต่อไปเธอเธอชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อเฮาชื่ออุ๋มบิ๋มจ้า
โอ้สื่อสื่อบุมบิม
แม่น
เป็นเป็นเป็นคนเป็นคนแบบไหน
เป็นเป็นคนจังหวัดยโสธรค่ะ มาจากราชภัฏปากเจ้าพระยาค่ะ
อ๋อคนอีสานเนอะ
ไม่ค่ะเรียนมาจาก YouTube ค่ะ
<laughs> เอาเรียนจาก YouTube
ใช่ค่ะ
โอเคครับไปไป ว่าไงวะ
เฮ้ยทำไมไม่เหมือนแบบที่เราคิดไว้ตอนแรกเลยวะ
เออตอนแรกนี่ต้องแบบเป๊ะปังอลังเวอร์แน่เลย
เออต้องเป็นนางแบบดี
เอออันนี้แบบสี่ภาคเลยเนาะ
เออ
แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะถึงเขาจะแตกต่างกันแต่เราก็อยู่ด้วยกันได้
ใช่
เขาก็มีมุมน่ารักของเขาสังเกตดี
เออ
ๆมองมองไปแล้วก็น่ารักเหมือนกันนะ เฮ้ยเธอทำไมต้องเจอจึงดำดำโอ้แม่งามคำรักเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี เจ้าแบนแค่นี้หมอเกาหลีคงไม่รับทำท่อนแขนก็จัดไปใหญ่ต้องยิ้มอะไรตาโต ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่กล้าชั่งให้ดูไหมนี่ งามองแต่ละทีไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย เต้นหน่อยเต้นหน่อย พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายเธอน่ารักไปไหนอยากจะใกล้อยากดี ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์เฮ้ย น่ารักจังเลยเฮ้ยแต่ว่าน่าจะต้องถึงเวลาเข้างานแล้วใช่ปะ
คนวิชาการได้แล้ว
<laughs> ใช่ครับคนวิชาการได้แล้วนะอันนี้ต่อไป
นะครับ
ต่อไปนะครับ
เราไปพบ
เออไป
พี่ คิว เอ ดีกว่าไหมครับ
เออไปหาพี่ คิว เอ กันหาพี่ คิว เอ
สวัสดีค่ะน้องๆ พี่ต้องมาแนะนำตัวใช่ไหม พี่เป็น คิว เอ โรงงานนะคะ พี่ชื่อปื้มส่วนนี้พี่เอ๋ เดี๋ยววันนี้พี่จะมาอธิบายกระบวนการการผลิตนมผงอย่างอย่างคร่าวๆให้น้องฟังนะคะ คือ โทษนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะรับนมดิบมาจากสองแหล่งด้วยกันก็คือ สหกรณ์โคนมหนองโพราชบุรี แล้วก็โรงนมโคของสวนสวนจิตรลดาเองนะคะ ส่วนเราเราได้น้ำนมดิบมาเราจะเอาตัวอย่างมาตรวจสอบทั้งทางกายภาพ ทางเคมี แล้วก็ทางชีวภาพนะคะ ถ้าเกิดเรา ตรวจแล้วได้มาตรฐาน เราก็จะส่งส่งน้ำนมดิบไปตามท่อเพื่อเอาไปเก็บอยู่ ถังเก็บน้ำนมนะคะ ด้วยระบบ cooling system ที่เราเอาไปเก็บไว้ในถัง cooling cooling system เพราะว่าเพื่อป้องกันการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ แล้วก็ ยังคงความสดใหม่ของน้ำนมดิบของเราอยู่เสมอค่ะ
ค่ะต่อมานะคะน้ำนมของเราเนี่ยก็จะถูกปั๊มผ่านท่อค่ะเข้าสู่เครื่องระเหยหรือว่าเรียกว่า evaporator ค่ะเพื่อให้กลายเป็นนมร้อนโดยนมเนี่ยจะมีจุดเดือดประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ องศาเซลเซียสค่ะเมื่อทำการระเหยเสร็จเนี่ยจะได้ออกมาเป็นนมเข้มข้นหรือว่า evaporate milk ซึ่งมีลักษณะเป็นนมสีเหลืองค่ะแล้วก็มีฟองสีขาวๆเราจะต้องทำการตรวจวัดค่าของแข็งที่ละลายได้โดยใช้ refractometer ค่ะซึ่งค่าที่ดีเนี่ยควรจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Brix ค่ะ โดยนมของเราเนี่ยที่อยู่ในถังพักนมข้นจะมีใบพัดเนี่ยที่คอยกวนเพื่อป้องกันการแยกชั้นของไขมันที่ออกจากนมค่ะ ต่อมาค่ะนมก็ถูกปั๊มผ่านท่อนะคะ เข้าสู่เครื่อง homogenize ซึ่งมีหน้าที่หลักๆด้วยกันเนี่ยสองอย่างค่ะ หน้าที่แรกก็คือใช้ในการผสม หน้าที่ที่สองก็คือใช้ในการลดขนาดของเม็ดไขมันเนี่ยให้มีขนาดเล็กลง เพื่อจะได้เป็นเนื้อเดียวกันกับนม โดยเราเรียกว่า emulsion ค่ะ โอเคค่ะ ต่อมาเนี่ยนมก็ถูกพ่นโดยเครื่อง spray dry ค่ะ โดยบริเวณด้านบนของเครื่อง spray dry นั้นจะมีหัวฉีด หรือเราเรียกว่า nozzle ก็คือจะทำการฉีดนมลงมา โดยเมื่อนมเนี่ยมาเจอกับลมร้อนที่อยู่ภายในเครื่อง spray dry ก็จะทำให้นมเนี่ยกลายไปเป็นนมผงค่ะ แล้วตกลงสู่บริเวณด้านล่างอ่ะและทุกๆ สามสิบ นาทีเนี่ยเราจะต้องมีการกวาดทั้งหมด สอง ตำแหน่งค่ะ ตำแหน่งแรกนะคะก็คือบริเวณด้านล่างของเครื่อง spray dry ค่ะ ซึ่งเป็นรอยต่อระหว่างเครื่อง spray dry กับไซโคลนค่ะ ตำแหน่งที่สองก็คือบริเวณด้านในเครื่องค่ะ เห็นไหมคะ อย่างในภาพคือมีคนกวาดก็คือจะเป็นแท่งเหล็กอย่างเงี้ยค่ะ ที่มีลมก็จะเป่าไปตามผนังของเครื่อง spray dry เพื่อให้นมเนี่ยตกลงสู่ด้านล่าง จากนั้นเนี่ยนมก็ถูกมารวบรวมโดยเครื่องไซโคลนค่ะ โดยไซโคลนเนี่ยจะแบ่งหลักๆออกเป็นสองอย่างก็คือลมร้อนเนี่ยจะลอยขึ้นสู่ด้านบนค่ะ ส่วนตัวนมผงเนี่ยก็จะตกลงสู่ภาชนะที่ใช้บรรจุ ซึ่งเราเนี่ยใช้เป็นถุงพลาสติกขนาดใหญ่ค่ะ ระหว่างที่เราให้มีการเก็บจนเต็มถุงเนี่ยเราก็จะมีการเก็บตัวอย่างเข้าสู่ห้องชั่งค่ะ เพื่อตรวจหาเพื่อตรวจหาค่าความหนาแน่น โดยใช้เครื่องหาค่าความหนาแน่นค่ะอ่ะแล้วเมื่อนมเนี่ยเต็มถุงพลาสติกแล้ว เราก็จะมีการแบ่งออกเป็นทั้งหมดสองส่วนค่ะ ส่วนแรกเนี่ยก็คือจะให้กับโรงนมเม็ดค่ะ แต่ส่วนที่สองเนี่ยคือถ้าเราจะมาทำนมผง เราต้องทำไปทานเราต้องนำไปทำการแร่งก่อนค่ะ เพื่อให้ได้นมผงเนี่ยที่มีขนาดเล็กลงอ่ะแล้วก็บรรจุใส่กล่องฟอยล์แล้วก็ใส่กล่องกระดาษค่ะอ่ะจากนั้นก็คือก็จะได้ออกมาเป็นนมผงของเราเรียบร้อยแล้วค่ะอ่ะมีข้อสงสัยอะไรกันไหมคะอ่ะค่ะว่า
เอออยากทราบว่าวิธีที่ตรวจนมนะครับที่บอกว่ามีทั้งทางกายภาพเคมีแล้วก็ชีวภาพนี่ตรวจยังไงบ้างฮะ
อ่ะด้านเคมีกับด้านกายภาพเนี่ยก็คือจะเป็นการตรวจพวกแบบสีกลิ่นรสค่า พี เอช แล้วก็พวกเปอร์เซ็นต์ไขมันเปอร์เซ็นต์โปรตีนต่างๆค่ะอืมแต่ว่าส่วนถ้าเป็นการตรวจทางชีวภาพเนี่ยคือจะตรวจดูจุลินทรีย์เราจะใช้แบบนำ methylene blue เนี่ยมาลองหยดในนมแล้วรอดูผลสี่ชั่วโมงว่าถ้าสมมติสีมันจางเร็วมากอย่างเงี้ยก็แสดงว่านมเนี้ยไม่ผ่านแล้วก็มีจุลินทรีย์จำนวนมาก
อืมแล้วก็อยากทราบว่านมผงนี่มีเกรดไหมฮะเกรดมีไหมฮะ
มีค่ะจะมีทั้งหมดเป็นสี่เกรดค่ะอ่าใช่เกรด A เกรดแรกเลยก็คือจะเป็นนมที่มีลักษณะเป็นนมสีขาวเหลืองอ่าอันเนี้ยเราจะเอามาใช้ในการทำเป็นนมผงกับนมเม็ดรสหวานค่ะอ่าแต่ว่าถ้าเป็นเกรด B เนี่ยก็คือจะมีผงสีน้ำตาลหรือเราจะเรียกว่าเป็นแบบนมไหม้อ่าผสมมาเล็กน้อยค่ะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือยังใช้ได้ก็คือเอาไปใช้ในการทำเป็นนมเม็ดรสช็อกโกแลตค่ะอืมส่วนเกรด C เนี่ยก็คือจะมีผงน้ำตาลค่อนข้างเยอะขึ้นแล้ว เออ เราก็เลยไม่นิยมให้ผู้บริโภคเนี่ยรับประทาน เพราะฉะนั้นก็เลยเอาไปใช้ในการทำนมเม็ดของปศุสัตว์ อืมส่วนเกรดสุดท้ายเนี่ยเกรด E ก็คือแบบโอ้โหมีผงของน้ำตาลเนี่ยเยอะมากจนแบบไม่ควรเอามาให้อะไรบริโภคแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะนำไปทิ้งเลย
อืมโอ้โหความรู้นี่แน่นปึ๊กแน่นปึ๊กนะโอเคพวกเราก็นะมาทำงานกันดีกว่านะโอเคทำงานทำงาน อ่ะก็ สองเดือนผ่านไปนะฮะไวเหมือนโกหก วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายที่พวกเราจะได้อยู่ที่ สวนวังสวนจิตรลดาเนอะอยู่ในโครงการสวนพระองค์ก็ ตั้งแต่มาที่นี่ก็ไม่ได้แค่ไม่ได้รับแค่ความรู้ครับยังได้รับอะไรมากมายทั้งมิตรภาพจากเพื่อนๆหลายๆมหาวิทยาลัยด้วยกันแล้วก็ได้เจอพี่ๆที่น่ารักที่คอยดูแลพวกเราก็เอมมี่ก็อยากจะขอบคุณนะทุกๆคนขอบคุณพี่ๆขอบคุณพี่มิ้วขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณทุกๆคนที่ทำให้พวกเรามาถึงวันนี้ได้ฮะ <laughs> ก็พวกเราก็ ก็มีความรู้สึกที่อยากจะบอกบอกทุกๆคนนะแต่ว่าให้ยืนพูดทุกคนวันนี้ก็คงพูดไม่หมดเราก็เลยมีเพลงมาฝากว่าเรารู้สึกยังไงนะก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหน ร้องร้องเพลงนี้ได้ก็ช่วยเราร้องได้ครับ เดินจับมือกันทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้มวันที่ทะเลาะภาพวันและคืนเหล่านั้นจะยังงดงามไม่เคยเปลี่ยนไป ยังคงเป็น
เหมือนกับว่าอยู่ในส่วนหรือความทรงจำแตกต่างกันแค่เพียงในตอนนี้
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ